สวัสดีครับ ผมนายกฤษณพงศ์พูลสวัสดิ์นักโบราณคดีอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับ ว่าในตอนนี้ได้เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่ออันตรายไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งได้งดให้บริการเข้าชมเป็นการชั่วคราวนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามนโยบายของรัฐบาล อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ในระหว่างนี้อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งได้จัดทำองค์ความรู้เกี่ยวกับปราสาทพนมรุ้งในชุด เจ็ด สิ่งต้องชมเมื่อมาเที่ยวพนมรุ้งนะครับสำหรับ อุทยานอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งได้นำเสนอมาแล้ว หก สิ่งด้วยกันสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้รับชมสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอนำเสนอในจุดสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ เจ็ด โบกมืออำลาณชลาสิงห์คู่นะครับสำหรับจุดนี้จะมีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยครับ ครับผม จุดตรงนี้นะครับเรายืนอยู่ที่ด้านหลังของปราสาทพนมรุ้งนะครับบริเวณด้านนอกระเบียงคดด้านทิศตะวันตกเมื่อเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ เราจะพบกับชาลานะครับ ซึ่งเป็นฐานอาการอาคารขนาดใหญ่นะครับ ชาลาตรงนี้นะครับของเดิมเนี่ยเป็นอาคารเครื่องไม้มุงกระเบื้องนะครับ แต่ว่าปัจจุบันพังทลายลงหมดแล้ว เหลือเพียงส่วนฐานนะครับ ที่ตรงกึ่งกลางนะครับทางขึ้นของชาลานะครับ มีประติมากรรมสิงห์ตั้งอยู่หนึ่งคู่นะครับ ประติมากรรมสิงห์ดังกล่าวนะครับ เป็นของจำลองนะครับ สิงห์ที่พบที่ปราสาทพนมรุ้งของจริง เราเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะครับ พร้อมกับโบราณวัตถุอีกหลายรายการเลยนะครับ ซึ่งได้จากปราสาทพนมรุ้ง แล้วก็ปราสาทเมืองต่ำก็เก็บรักษาไว้ที่นั่นเช่นกันนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากชมของจริงนะครับ ก็สามารถไปชมได้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายนะครับ จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากแนะนำนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายภาพกันนะครับ นอกจากจะได้ ถ่ายภาพร่วมกับสิงห์คู่แล้วนะครับสิงห์นี้เป็นทวารบาลนะครับ เป็นผู้รักษาทางขึ้นลง ทางเข้าออกของศาสนสถาน ป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้าไปในเขตศาสนสถานนะครับ นอกจากนี้นะครับ สิงห์ยังเป็นสัญลักษณ์ วาสนาบารมีด้วยนะครับอวยชัยให้พรสำหรับผู้ที่เดินทางมาสักการะเทพเจ้าได้ประสบกับความสุขนะครับ เมื่อเราเดินขึ้นมาบนชาลาสิงห์คู่นะครับเราจะพบกับยอดของปราสาทพนมรุ้งซ้อนอยู่กับซุ้มประตูด้านทิศตะวันตกนะครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับเป็นภาพที่ เหมือนกับทางด้านหน้าเลยนะครับ เพียงแต่ว่าทางด้านหลังของปราสาทพนมรุ้งเนี่ยเราจะมีต้นไม้ด้วยนะครับซึ่งถ้าถ่ายภาพตรงนี้ แล้วก็มีต้นไม้นะครับ เราก็จะได้ บรรยากาศที่แตกต่างจากทางด้านหน้านะครับเพราะว่าต้นไม้ก็ช่วยให้โบราณสถานมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะครับโดยปกตินะครับเมื่อเรายืนยืนที่ด้านหลังนะครับตรงช่องประตูเราจะสามารถมองทะลุช่องประตูทั้งสิบห้าช่องนะครับแล้วก็เห็นพระศิวลึงตั้งอยู่แต่ว่าในวันนี้นะครับทุกท่านจะเห็นว่ามันจะมีเป็น ผ้าสีเขียวนะครับตะข่ายกั้นอยู่ก็เป็นเพราะว่าทางอุทยานนะครับเราได้ทำเพื่อป้องกันนกพิราบนะครับแล้วก็ค้างคาวไม่ให้เข้าไปด้านในนะครับในช่วงที่อุทยานทำการปิดให้บริการนั่นเองนะครับ ครับจุดตรงนี้นะครับ เป็นจุดสำหรับ ชมปรากฏการณ์พระอาทิตย์ขึ้นที่ปราสาทพนมรุ้งนะครับปรากฏการณ์พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกตรงช่องประตูปราสาทพนมรุ้งอาจจะมีทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกันนะครับก็คือขึ้นสองครั้งแล้วก็ตก ตกตรงสองครั้งนะครับ สำหรับพระอาทิตย์ขึ้นนะครับเราจะมาชมที่ด้านหลังของปราสาทตรงนี้นะครับก็คือเราก็จะยืนทางด้านหลังแล้วก็มองตรงทะลุประตูสิบห้าช่องไปทางด้านหน้านะครับส่วนเวลาจะชมพระอาทิตย์ตกเราก็ต้องไปที่ด้านหน้านะครับแล้วก็มองย้อนกลับมาด้านหลังตรงนี้นะครับ จุดด้านหลังปราสาทตรงนี้นะครับผมขอแนะนำในการถ่ายภาพสักนิดหนึ่งนะครับว่าควรถ่ายภาพในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเพราะว่า แสงของดวงอาทิตย์ก็จะตกกระทบกับโบราณสถานพอดีนะครับแต่ว่าในภาพนี่คือท้องฟ้าค่อนข้างครึ้มนะครับเพราะว่าฝนก็ เมฆตั้งเค้ามาแล้วนะครับอาจจะมีฝนในตอนบ่ายวันนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันปกติ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับแสงของอาทิตย์นะครับก็จะสาดส่องกับโบราณสถานเป็นภาพที่สวยงามมาก แห่งอีกภาพหนึ่งเลยนะครับ ครับนอกจากนี้นะครับเมื่อเราหันกลับไปนะครับในฝั่งตรงกันข้ามกันก็คือด้านทิศตะวันตกนะครับเราจะพบกับทิวทัศน์ของทัศนียภาพเบื้องล่างนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับว่าบริเวณนั้นมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เมื่อเราเดินลงนะครับจาก ชาลาสิงห์คู่ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นสเต็ปทางเดินนะครับซึ่งทางอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งได้ทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ และด้านหลังของปราสาทนะครับยังมีให้บริการในส่วนของห้องน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มีลานจอดรถประตูสามนะครับ ลานจอดรถด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นลานจอดรถ สำหรับ นักท่องเที่ยวที่มีผู้สูงอายุมีผู้พิการนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวทั่วไปก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับแต่ว่าการจอดรถที่ลานจอดรถประตูสามนะครับหรือว่าลานจอดรถด้านหลังปราสาท อาจจะมีค่าธรรมเนียมนะครับในการจอดรถ รถ รถยนต์สี่ล้อนะครับคันละห้าสิบบาทนะครับอนุญาตเฉพาะรถยนต์สี่ล้อเท่านั้นนะครับที่เป็นรถ รถบัสรถทัวร์คันใหญ่ๆนะครับเราไม่เราไม่อนุญาตให้จอดที่ด้านหลังนะครับเพราะว่า พื้นที่ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับ ส่วนรถจักรยานยนต์นะครับคันละยี่สิบบาทครับผม สำหรับค่าเข้าชมอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะครับถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยก็คนละ ยี่สิบบาทนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนละหนึ่งร้อยบาทครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปชม ทัศนียภาพเบื้องล่างนะครับซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ ของ อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ ไม่ควรพลาดที่จะมาชมเช่นกันนะครับ ในวันปกตินะครับก็คือวันที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ ฟ้าเปิดเราจะเห็นเขาพระอังคารนะครับซึ่งเป็นภูเขาไฟอีกลูกหนึ่งอยู่ไกลสุดสายตานะครับแต่ว่าวันนี้ ฟ้าค่อนข้างครึ้มนะครับก็ทำให้ไม่เห็นเห็นไม่ชัดเจนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันที่ฟ้าเปิดเนี่ยเราก็จะเห็นเขาพระอังคารนะครับ เขาพระอังคารนี้ก็เป็นภูเขาไฟนะครับซึ่งบนเขานะครับเราพบ ภาพสลักนะครับใบเสมา เป็นรูปทิพยบุคคลนะครับในศาสนาพุทธแบบมหายานจำนวนหลายสิบใบเลยนะครับ ก็นอกจากที่จะ มาเที่ยวปราสาทพนมรุ้งปราสาทเมืองต่ำแล้วนะครับก็สามารถมาชม ใบเสมาที่เขาพระอังคารได้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ ครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเมื่ออุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเปิดบริการเป็นปกติแล้วทุกท่านจะมาตามรอยเจ็ดสิ่งต้องชมนะครับเมื่อมาเที่ยวพนมรุ้งซึ่งทางอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งได้ตั้งใจนำเสนอนะครับและทุกท่านก็จะได้รับ ความรู้ ได้รับความประทับใจกลับไปอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับครั้งต่อไปนะครับอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งจะนำเสนอองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องใดแล้วก็เป็นที่ไหนนั้นได้โปรดติดตามได้ที่ Facebook Fanpage อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนขอขอบคุณทุกท่าน พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับ